สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวที่อยู่ทุกท่านด้วยครับเด้อ มาเบิ่งวิถีชีวิตของตำบลศรีวิเชียรเฮา เป็นหัตถกรรมพื้นบ้านอีสาน เป็นตะกร้าพลาสติกพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่ กลุ่มสตรีแม่บ้าน ของตำบลศรีวิเชียรเฮา กำลังขยันขันแข็งอยู่พี่น้อง มาเบิ่งเอา ขยันคักขยันแน่พี่น้อง งานมีฮอดบ่าย 2 เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเข้ามาติดตามนำแหน่ เป็นงานหัตถกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตำบลศรีวิเชียรพี่น้อง มาเบิ่งเอา กลุ่มสตรีแม่บ้านครับ กลุ่มสตรีและแม่บ้านกำลังขะมักเขม้นสอน ฝึกการทำตะกร้าอยู่ครับ ฝึกการทำตะกร้าอยู่ครับพี่น้อง ฝึกการทำตะกร้า สุดท้ายนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อครับ ขอบคุณครับ